สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้น้องเฌอรีนไปช่วยคุณย่าขายของที่ตลาดนะครับ เราไปดูกันว่าน้องเฌอรีนกำลังทำอะไรอยู่ เอ๊ะน้องกำลังชิมต้นหอมอย่างอร่อยอร่อยอยู่ครับ ปกติน้องเวลาทานข้าวกับครอบครัวครับ น้องก็จะชอบกินผัก เป็นอย่างมากเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะกินรับประทานได้เกือบจะทุกชนิดนะครับ ยิ่งเช่นกระเจี๊ยบต้นหอมผักชีน้องก็จะชอบมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักของคุณย่านะครับ ต้นหอมนั้นมีสรรพคุณมากมายนะครับบำรุงสายตาบำรุงหัวใจ และอีกมากมาย อันนี้ก็จะเป็นเพจของที่บ้านนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องเฌอรีนทำคลิปต่อๆไปนะครับ